แต่ทางรัฐบาลก็บอกว่าตอนนี้ดีขึ้นดีขึ้น แต่พี่ก็เห็นว่ามันก็ตายกันอยู่เป็น บ่อยๆนะ
ครับ
เหตุการณ์มันก็ยังมีอยู่เรื่อยนะ
ครับ
ก็ยังไม่สงบนะ
ครับ
ซึ่งมันควรจะสงบมากกว่านี้นะ
ครับ
มีการดำเนินการในการบริหารงานบุคคล ให้เหมาะสมจริงๆใช่ไหมเพื่อที่จะไปทำภาคใต้ให้สงบ ใช่ไหม เดี๋ยวนี้ตำรวจเราเนี่ยนะอย่าว่าแต่ตำรวจเลยแต่ทหารหรือใครๆก็ไม่ค่อยมีอุดมการณ์ นะ ไม่มีเหมือนกันอย่างพี่เนี่ย สมัยจบราชการใหม่ๆมีเหตุการณ์ การก่อร้ายผค.ที่นาแก่
ครับ
ร้อยตำรวจตรีพี่ก็สมัครใจไป
ครับ
แล้วก็ไม่มีอายุราชการที่จะเอาทวีคูณมาใช้ในการแต่งตั้งเหมือนปัจจุบันนะ ก็ไปหมดทำงานหมด แล้วมีพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วเนี่ยใช่ไหมแต่ก่อนก็เป็นแค่ร้อยตำรวจตรี ร้อยตำรวจตรีสายยันกระแสแสนไพฑูรย์ชูชยะเจริญยงยุทธเจริญวานิชหรือใครแต่ใครวิษณุวังเพก็สมัครใจไปอยู่กับพี่ทั้งนั้น นี่ด้วยจิตใจและอุดมการณ์ที่จะทำให้บ้านเมืองมันสงบเรียบร้อยไงแต่ปัจจุบันเนี่ยนะ ใครถูกย้ายไปภาคใต้แต่โวย เห็นไหม
ครับ
โวยวายไม่ยอมไปนะคนเรามันต้องทำงานด้วยอุดมการณ์ด้วยใจใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ย้อนเข้าไปปัญหา ก็คือ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย นะเขาก็จะมีการกระจายอำนาจ ไม่เหมือนรัฐบาลเผด็จการอย่างปัจจุบันนี้ก็จะรวบอำนาจอะไรต่ออะไรไว้ที่ตัวเองจะคืนความสุขให้ประชาชนไม่ประชาชนไม่ก็ได้รับละมีแต่พวกตัวเองได้รับทั้งนั้นนะ
ครับ
คืนความสุขให้ตัวเอง นะอย่างตอนนี้ก็ปรีชาน้องคุณประยุทธ์เป็นไงคืนความสุขให้ลูกตัวเอง นะแต่งตั้งไปเป็น นายทหารซะ
ครับ
ทั้งที่อาชีพก็มีแล้วนะ ที่อยู่ไอ้ปตท.สผ.
ครับ
นะอาชีพก็มาอยู่แล้วยังมาเอาตำแหน่งนี้อีกอะไรเงี้ยทำไมไม่เปิดโอกาสให้ลูกชาวบ้านเขาเข้ามาบ้างล่ะ นะจะเป็นกองทัพของตระกูลนี้ของตระกูลนั้นอะไรไม่กี่ตระกูลเท่านั้นเหรอใช่ไหม
ครับ
นะหรือแม้กระทั่งปปช.นะก็ยัดวัชรพลมาเป็นปปช.ให้เป็นประธานปปช.แล้วก็จะมาถอนฟ้องพัชรวาทเนี่ยตกลงเนี่ยคสช.เข้ามาคืนความสุขให้พวกตัวเองใช่ไหม ถูกไหม
ครับ
ซึ่งมันไม่ถูกต้องหรอกนะรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งกระจายอำนาจ เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ก็ยังใช้พรบตำรวจแห่งชาติปี 47 อยู่ เพียงแต่ว่าพอมารัฐบาล คุณประยุทธ์นี่เท่านั้นเองที่จะมาออกคำสั่งคสช.นู่นนี่อะไรต่างๆนะ
ครับ
เพื่อ อ้างว่าเพื่อความเหมาะสมถูกต้องแต่จริงๆมันมีเหตุทั้งนั้นถามว่าไอ้คนที่จะสมัครใจไปอยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้กับ4อำเภอของจังหวัดสงขลามันจะมีสักเท่าไหร่ ถ้าไม่มีนะน้องไม่มีมันก็จะอยู่กันไปเรื่อย แล้วโตกันไปเรื่อยๆในขณะนั้นนะพุ่มกับ นะหัวหน้าสถานีตำรวจซึ่งถือว่าเป็นกำลังหลักเป็นกำลังหลักในการที่จะต้องคุมผู้ใต้บัญชาซึ่งในปกครองเนี่ยนะออกไปปราบปรามผู้ก่อการร้ายผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่ต่างๆดูแลประชาชนเนี่ยนะผู้กำกับต้องเป็นหลัก แต่ผู้กำกับสมัยนั้นอายุเท่าไหร่รู้ไหมมีตั้งแต่59 58 57 56อายุ59มันจะไปนำหน่วยยังไงอะ
ครับ
สมัยพี่นำหน่วยเอง นะเป็นสารวัตรหน้าแก่อายุ27ลูกไม่มีเมียไม่มีไม่ต้องรับผิดชอบพี่ก็ลุยแหลกลุยด่าสิใช่ไหมแต่ผู้กำกับ59 58 57เนี่ย นะลูกเมียครอบครัวมีหมดแล้วใช่ไหมกำลังวังชาก็ไปไม่ไหวแล้วแล้วจะอย่างนี้เหรอให้เขาไปทำ
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพี่ก็ต้องนำเรื่องนี้ปรึกษากับกตล.นะ ขออำนาจพิเศษ เนี่ย มาพรบตำรวจมาตรา56เนี่ยเขาบอกว่าในกรณีผู้ตำรวจแห่งชาติเห็นว่าผบ.ตร.เนี่ยเห็นว่าการใช้อำนาจของผู้จัดการไม่เป็นธรรมไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ครับ
นะหรือหลักเกณฑ์ นะหรือมีกรณีที่ต้องดำเนินการทางวินัยและมีความจำเป็นต้องให้พ้นพื้นที่หรือมีเหตุพิเศษตามที่กตล.กำหนด นะไอ้ที่เรื่องที่พูดเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องเหตุพิเศษตามที่กตล.พี่ต้องไปชี้แจงกตล.ว่าผู้กำกับในพื้นที่เนี่ยมัน59
ครับ
58 57มันไม่ไหวแล้ว เราจำเป็นจะต้องได้คนหนุ่มๆนะที่จะมีความรู้ความสามารถมีกำลังมีจิตใจลุกลบ
ครับ ครับ
แล้วก็สมัครใจด้วยนะ ไปทำงานใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ อาศัยหลังจากคัดเลือกเสร็จนะก็ขอกตล.ใช้อำนาจเนี่ยพิเศษตามมาตรา56เนี่ยมีเหตุพิเศษตามที่กตล.กำหนด
ครับ
นะเหตุการณ์ต่างๆมันก็สงบเรียบร้อยดีขึ้น
ครับ
อะไรทำนองนั้นนะ
ครับ
เราใช้มาตรา56ด้วยวิธีเหตุพิเศษอย่างนี้ไม่ใช่ว่าใช้ฟุ่มเฟือยใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าอย่างเนี้ย นะ คุณประยุทธ์บอกว่าบิ๊กตู่ให้ดาบผบ.ตร.ทำเองแบบผบ.ทบ.มันพูดอย่างนี้มันไม่เข้าใจหรอก คือหลักการของหน่วยงานต่างๆมันไม่เหมือนกันทหารต้องรักษาความมั่นคงของชาติต้องรักษาความเป็นผึกแผ่นความมีระเบียบวินัยต้องอย่างนี้อาจจะใช้อย่างเขาเหมาะสม
ครับ
แต่อย่างตำรวจโอ้โหมันกระจายลงไปใหญ่ว่าทุกอำเภอนะลงไปไม่รู้กี่ตำบลนะผบ.ตร.มันจะไปคุมถึงได้ไง มันก็ต้องให้อำนาจผู้จัดการเขาอะนะถูกแล้วล่ะมันไม่เหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหมสมัยพี่อยู่นาแก่ พี่ได้รับเครื่องราชาภรณ์อันมีศักดิ์รามาธิบดีเหรียญรามาลาเข็มกล้ากลางสมร เมื่อปี 2520 ต้องรับ พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต้องดื่มน้ำพิพัฒยาต้องสาบานตนต่อพระแก้วมรกตต่อพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะ นะว่าจะต้องเป็นข้าราชการที่ซื่อสัตย์สุจริตนะปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติประชาชนและราชบัลลังก์ ใช่ไหมฮะ นะมาปีต่อไปด้วยการทำงานของพี่เนี่ยผู้ใต้บัญชาของพี่ซึ่งเป็นชั้นประทวน ชื่อจ่าสิบตำรวจเชี่ยนแสงกุล ก็ได้รับพระราชทาน นั่นคือเราทำงานเนี่ยไม่ว่าพี่จะเป็นผู้นำนี่เป็นผู้ตามแต่เขามีความรู้ความสามารถ จ่ามีเยอะแยะ นะทำไมมันถึงเด่นออกมาอยู่คนนะใช่ไหมด้วยจิตใจลุกลบด้วยความกล้าหาญอะไรต่างๆเหล่านี้นะ เขาก็ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์มีศักดิ์รามาธิบดีเหมือนกันแต่ต่ำชั้นกับพี่ชั้นหนึ่ง ในขณะเดียวกันเนี่ย ไม่เกี่ยวกับพี่เลย จ่าสิบตำรวจ สมเพียรเอกสมญา ก็ได้รับประทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีศักดิ์รามาธิบดีเหรียญรามาลาเหมือนกันก็ต่ำกว่าพี่หนึ่งชั้น ที่ในความที่พี่เนี่ยเป็นนักบริหารตั้งแต่เด็กพี่ดูผู้ใต้บัญชานะ พี่ก็ดูว่า ระเบียบของกระทรวงกลาโหมเนี่ย นะ ถ้าข้าราชการทหารได้รับเหรียญกล้าหาญ เหรียญพิทักษ์เสรีชนชั้นหนึ่ง นะ ก็ได้เป็นนายทหารโดยไม่ต้องสอบ ใช่ไหม ทีนี้พี่ก็มาดูศักดิ์ของเหรียญ ก็บอกเหรียญกล้าหาญ มีลำดับดังต่อไปนี้ หนึ่งเหรียญรามาลาเข็มกล้าคำสมรที่พี่ได้รับ ใช่ไหมสองเหรียญรามาลา ที่จ่าสมเพียรหรือลูกน้องพี่ได้รับสามเหรียญกล้าหาญ เหรียญกล้าหาญยังแค่ลำดับสามสี่เหรียญพิทักษ์เสรีชนชั้นหนึ่ง ในเมื่อลำดับสามสี่เนี่ย มันได้เลื่อนไปในตำรวจสัญญาบัตร แล้วระดับหนึ่งสองไม่ได้เลื่อนได้ยังไง ใช่ไหม
ครับ
พี่ก็ทำเรื่องเสนอ อธิบดีกรมตำรวจก็ผ่านตามลำดับชั้นขึ้นไป เพื่อให้บรรจุแต่งตั้ง นะ จ่าสิบ ตำรวจเชี่ยนแสงกุลเนี่ยนะ เป็นนายตำรวจสัญญาบัตร ก็เราเบียลูกน้องพี่จ่าเชี่ยนก็ได้เป็นนายตำรวจสัญญาบัตร
ครับ
จ่าสมเพียรก็เลยได้เป็นนายตำรวจสัญญาบัตร
ครับ
ไปโดยรายแต่เขาไม่รู้จักกันเพราะเขามารับเหรียญรามาเวลารับเขามารับเหรียญรามาพี่ก็ต้องไป ร่วมพระราชพิธีด้วยใช่ไหม
ครับ
จ่าสมเพียรนะเขาก็เติบโตได้แค่รองผู้กำกับ แล้วก็ปชีวิตเขาอยู่ที่ บันดังสตาตลอดตั้งแต่ชั้นประทวนนะเรื่อยมาเรื่อยนะโอ้โหผ่าน เหตุการณ์การลุกลบเพราะที่บันดังสตาน้องก็ต้องรู้อยู่แล้วพี่น้องประชาชนได้ยินชื่ออำเภอนี้ก็ต้องรู้อยู่แล้ว
ครับ
มันก็เหมือนอำเภอนาแกสมัยก่อนนะที่มีการ มาต่อสู้โจมตีเผาที่ทำการของเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจอะไรต่างๆอสนะวางกับระเบิดอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ครับ
ไม่ว่าตามท้องถนนสถานที่ราชการเยอะแยะซุ่มโจมตีข้าราชการแต่สมเพียรสู้สายยิบแล้วก็มารอดโดยตลอด ใช่ไหม
ครับ
พอคือพี่ขึ้นมาเป็นผบ.ตร.
พี่ก็ต้องตั้งคนที่ทำงานเนี่ยใช่ไหม พี่ก็ทันทีเลย นะตั้งสมเพียร นะเมื่อตำแหน่งว่างก็ตั้งสมเพียรเป็นผู้กำกับที่มานาตาเลย นะเพื่อให้เขาทำงาน ตามอุดมการณ์ของเขาให้เต็มที่แล้วก็ทำงานได้ผลเพราะอะไรเพราะหลังจากนั้นที่พี่ ก็เป็นผบ.ต้องไปตรวจเยี่ยมเนี่ยโดยเฉพาะในศาลจังหวัดภาคใต้พี่ก็จะไปบ่อยหน่อย ก็จะพบเขา ก็ทำงานโอ้มีผลงานมีอะไรเสียงมีออกมาตามสื่อตลอดนะ
ครับ
ซึ่งเขาไม่ใช่ประชาสัมพันธ์นะแต่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยเดี๋ยวระเบิดที่นู่นนี่สมเพียรยึดไปจับยิงโจรตายกี่ศพอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะตลอดจนกระทั่งปีสุดท้ายแล้ว ตอนนั้นพี่พ้นมาแล้วเนี่ย พี่พ้นมาแล้ว ปีสุดท้ายสมเพียรอายุ59แล้ว อยาก จะขอกลับไปอยู่บ้านเกิด ที่จังหวัดตรังนั่นหน่อย สรุปแล้วสมเพียรเป็นไงไม่ได้ย้าย ไม่ย้ายก็ไม่ว่าอะไรแต่ว่าคนชีวิตมันแค่นั้นนะใช่ไหม ก็อีกไม่นาน คงจะถึงเวลาของเขานะก็โดนลอบซุ่มโจมตี ระเบิดเสียชีวิตไป
ครับ
นะทั้งที่เขาเนี่ยขอย้ายแล้วไม่ได้ย้ายจนกระทั่งน้ำตาลูกผู้ชายต้องไหลออกมานะแต่ผู้ชายไม่จัดการแก้ไขปัญหาให้เขาไง
ครับ ครับ
ตกลงต้องเสียชีวิต
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยตำรวจทหารหลบอยู่ในรูทั้งนั้น นะ กลางค่ำกลางคืนไม่ออกไปไหนหรอก นะปล่อยให้ถนนหนทางป่าเปิดเป็นที่ของฝ่ายตรงข้ามหมด นะ ไม่เคยออกลาดตระเวน ไม่เคยออกซุ่มโจมตี นะพวกเหล่านี้สมัยพี่เนี่ยเป็นหนุ่มๆนะกลางค่ำกลางคืนพี่ต้องได้ข่าวหาข่าวนะผู้ผค.จะมาทางไหนจะเข้าหมู่บ้านไหนจะอะไรจะอะไรนะ ตรงไหนเป็นเส้นทางเดินของเขาอะไรต่างๆไปซุ่มตลอดนะ
ครับ
นี่รับรองคุณไปดูนะตำรวจกลางคืนก็ไม่ออกไปไหน
ครับ
ก็อยู่ที่สถานีตำรวจแม้แต่ไอ้ศูนย์ปฏิบัติการชายแดนภาคใต้ที่มีผู้จัดการเป็นหัวหน้านะกลางคืนก็ซุกอยู่แค่นั้นนะกองทัพเหมือนกันไม่ได้ออกไปไหนนะทหารไม่ออกลาดตระเวนไม่อะไรพื้นที่ถนนหนทางทุกแห่ง ในป่าทั้งหมดมันก็เคลื่อนไหวได้ตลอดเป็นอิสระใช่ไหม นี่จะไปวางระเบิดตรงไหนอ่ะ จะไปขุดถนนฝังระเบิดที่ไหนจะไประเบิดซุกรถซุกจักรยานที่ไหนหน้าร้านค้านะมันก็ทำโดยอิสระ เนี่ยยิ่งมาในช่วงหลังจากพี่พ้นมาแล้วเนี่ยนะไอ้ผบ.คนต่อมาก็คือพัชรวาทประทีปเรื่อยมาเนี่ยไม่เคยลุกรบเนี่ย ไม่รู้จะทำไงเอาชนะได้ ก็ไปกำหนด นะระเบียบให้ว่า ถ้าไปทำงานภาคใต้เนี่ยนะ เป็นประจำอย่างน้อย1 ปีขึ้นไป นะก็ให้ได้อายุราชการทวีคูณและอายุราชการนี้มาใช้ประโยชน์ในการแต่งตั้งได้มันจึงให้ทำให้เจ้าศรีวราเนี่ยไปโกงพี่ยังยืนยันทุกวันนี้ว่าโกง นะ ถ้าแน่จริงก็ให้มาฟ้องพี่ที่ไอ้ได้รับการเยียวยาไปเนี่ยจากผู้จัดการนครบาลไปเป็นรองผบ.เนี่ยโกงทั้งนั้น นะเพราะมีลูกพี่ เหมือนกันสันดานเหมือนกัน นะเพราะมีลูกพี่เป็นคนสั่งให้โกง เข้าใจไหม
ครับ
ตอนนั้นลูกพี่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยสั่งแม่ทัพ ให้ มีหนังสือมาถึงผบ.ตร.ใช่ไหม เอกสารที่มีหมดนะ มันไม่ได้แต่มันโกงกัน
ครับ
นะ ทีนี้เนี่ย พอให้ อันนี้ทุกคนก็แย่งกันไปอยู่เลย แต่ไม่ได้อยากทำงานนะก็ไปหลบมุดมุดอยู่ กลางคืนก็ไม่ได้ออกทำงานอย่างที่ว่าหรอกนะ
ครับ
แต่พอถึงปีแล้วเอาหลักฐานการรับรองมาเสนอบรรจุแต่งตั้งนะ ยกย้ายในตำแหน่งที่สูงขึ้นแล้วซึ่ง มันไม่เป็นธรรมแล้วหน่วยอื่นเขาไม่มีทหารก็ไม่มีพลเรือนก็ไม่มีนะพอไปมีตรงนี้ก็เลยเกิดการโกงกันไง และยิ่งพอสุดท้ายนี่ นะ พอลูกน้องผู้มีอำนาจ คือไอ้เจี๊ยบหวานโจ๊กเนี่ยก็ส่งไปอยู่ภาคใต้เพื่อจะให้ได้ทวีคูณเพื่อจะให้แต่งตั้งเป็นผู้การ นะ ก็ได้แต่เจี๊ยบไม่ได้โกง ก็ไปอยู่แต่อยู่ทำงานหรือเปล่าไม่รู้ไม่เห็นผลงานอะไรเนี่ยก็ไปซุกอยู่ในรูอย่างนั้นพอครบเวลาก็เอามาขอแต่งตั้งเขาก็แต่งตั้ง ให้เป็นผู้การท่องเที่ยวปัจจุบันเนี่ยแหละ พอแต่งตั้งเสร็จแล้วไงชักบันไดหนีแม่งเลย ยกเลิกต่อไปนี้ ไม่ให้แล้วทวีคูณเอามาแต่งตั้งเพื่อกูลอยขึ้นมาแล้วนี่คนอื่นจะได้ตามกูไม่ทันโอ้ย นะ มันคืนความสุขให้แต่พวกมันนะ มันไม่ได้คืนความสุขให้ประชาชนเลยพูดจริงๆ
ครับ
นะ
ครับ
ข้าราชการตำรวจอื่นใครทหารเกินถ้าไม่ใช่พวกก็ไม่ได้ความสุข นะ ต้องพวกตัวเองนั้น
ครับ
จะพวกจริงพวกปลอมพวก จ่ายผลประโยชน์อะไรก็แล้วแต่นะ
ครับ
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆน้อง
ครับ
ผมทำงานนะ เอางานเป็นหลัก
ครับ
เอาประเทศชาติเป็นหลักไม่เคยคิดเพื่อตัวเอง นะถ้าผมคิดเพื่อตัวเองนะ ผมจะไปอยู่ทำไมนาแก ที่ผมไปสมัครใจอยู่นาแกนะเพราะอะไร เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ย มีนายตำรวจรุ่นพี่ถูกระเบิด โต้หมดเลย6 ศพ
ครับ
ใช่ไหมเป็นผู้กอง อำเภอป่าปากติดกันอำเภอนาแกเลย นะพี่กับขอพุ่งกลับไปเลยไปช่วยเขา นะแต่ว่ามันตายไปแล้ว ไปช่วยก็ได้แต่เอาผ้าพลาสติกมา6 ผืนอันนี้แขนใครนี่ขาใครอันนี้ตับไตไส้พุงใครก็มาแยกชิ้นส่วนออกแล้วก็เอา ชิ้นส่วนศพไป ให้ครอบครัวเขาของพี่เนี่ยเอาของพี่วิราชเจริญศรีเนี่ยยังจำได้เอาไปให้ภรรยาที่ขอนแก่นทำศพ เราก็เห็น ภรรยา ขาดสามีลูกขาดพ่อ ใช่ไหม แล้วเด็กมันจะเติบโตยังไงแล้วประเทศชาติจะเป็นยังไง แล้วทำไมกรมตำรวจบริหารงานให้คนที่เขามีครอบครัวมีพันธะมีภาระนะ ไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงอันตรายเข้าไปอยู่ เมียก็ตามมาไม่ได้ลูกก็ตามมาไม่ได้ถึงเวลาเขาจะไปเยี่ยมเมียเยี่ยมลูก เวลาจะทำงานมีแค่ไหน แล้วพี่ตัวคนเดียวโสด ไม่มีพันธะมีภาระมีแต่พ่อแม่ทำไมพี่อยู่อย่างสบายที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมพี่ก็เลยขอสมัครใจเป็นอาแกง เข้าใจไหม
ครับ
เนี่ยขนาดผู้บริหารกรมตำรวจสมัยก่อนเขายังคิดไม่เป็นเลยเขานึกจะตั้งใครก็ไปใคร ทุจริต นะใครมีปัญหาใครกินเหล้าเมายาเล่นการพนันกูก็ในประเทศ ไปอยู่แดนทุรกันดารไกลๆมันก็ยิ่งไปสร้างปัญหา
ครับ
แทนที่จะคิดว่าไอ้สิ่งที่มันทุรกันดารมันไกลมันมีปัญหาจะต้องคัดเลือกคนไป
ครับ
ในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วการแต่งตั้งโยกย้ายของข้าราชการตำรวจมันแล้วแต่เด็กใครใครวิ่งเต้นเส้นใครสายใครอะไรต่างเงี้ยปัญหามันก็เกิดขึ้น นะไม่สามารถที่จะบริหารงานให้เป็นที่พอใจของพี่น้องประชาชนได้ นะก็อย่างที่เป็นข่าวโดยทั่วไปหนังสือพิมพ์สื่อเซอร์ทั้งหลายก็รู้ว่ามันมีการวิ่งเต้นเสียเงินเสียทองกัน นะเพียงแต่ว่า เมื่อผู้รับผู้ให้สมประโยชน์กัน นะมันก็จะไม่มี มาการฟ้องร้องอะไรกันหรอก ถึงแม้จะไม่ได้ประโยชน์ นะแล้วเขาไม่คืนเงินให้ ตัวเองไปโวยก็เสียหน้าไปฟ้องก็ผิดด้วยมันก็ไม่นั่นอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้คนที่รับประโยชน์ถึงกล้าเฮ้ย ใครมากล่าวหากูฟ้องแม่ให้หมดอะไรเงี้ยนะ เพราะรู้ว่าหลักฐานมันไม่มี นะ มันสมยอมกันนะแต่จริงๆแล้วเราต้องเอาข้อเท็จจริงที่เป็นทราบเป็นที่รู้กันอยู่ทั่วไปนะ ลองมานั่นนะลองผู้มีอำนาจมาถามตำรวจดิ แค่ถามเฉยๆนะ มีการวิ่งเต้นโยกย้ายเสียเงินเสียทองไหมพูดโดยไม่ต้องบันทึกไม่ต้องมีอะไรเขาจะกล้าตอบกล้าตอบกล้าตอบแล้วคุณก็ไปมวลไปบริหารแก้ไขปัญหาเอาสิ นะแต่นี่อย่ามาบอกเอาหลักฐาน มันโถไม่ใช่เซ็นลูกเข้ารับราชการเนี่ยอย่างนี้มันไม่ได้เอาเงินแน่ อย่างปรีชาเซ็นใน ชื่ออะไรนะ ยังแขวนตุ้มหูเลยเสือกไปเป็นทหาร นะ อย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยไม่เสียเงินแน่ นะ เคยได้ยิน เรื่อง จ้างให้ลาออกไหม นะ
อันนี้ไม่
มีทุกปี 3-4 ปีหลังเนี่ยอย่างนี้มันยังถือว่า สมยอมกัน นะแต่ที่เอาสดๆเลยเนี่ยไม่ต้องมึงอยากจะขึ้นเอาเงินมาอย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ยมันหนักกว่าไหม
ครับ
ใช่ไหม พูดเลยอย่างที่พระจุลว่านั่นแหละนะ มีหมดนะก็ต่างคนต่างทำกูก็อยู่กูก็ทำงานไปวันๆเนี่ยไม่กูไม่ใช่พวกมึงมึงก็ไม่เคยเห็นกูเป็นลูกน้องกูก็อยู่ของกูไปอะไรเงี้ยนะก็เหมือนกันทหารถ้าแต่งตั้งเฉพาะบูรพาพยัคฆ์ ไอ้ส่วนงานอื่นมันก็ไม่พอใจ มันก็ไม่ทำอะไรแต่ว่าเพียงแต่ทหารมันไม่เห็นผล มันไม่มีเหตุการณ์อะไรนี่ นะก็กินกินนอนนอนฝึกทหารไปเตะทหารไปวันๆด่าทหารไปวันๆแค่นั้นเอง ยกเว้นทหารภาคใต้ ที่ยังมีเหตุการณ์บ้าง เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็จริงๆแล้วไปปุดอยู่ในค่ายในรูกันหมดแล้ว
ครับ
นะ
ครับ
มันไม่ได้มีปฏิรูปอะไรเลยนะในส่วนของตำรวจมีแต่ แย่ลงแย่ลงนะ เอาง่ายๆในสิ่งที่พี่ทำไว้สมัยเมื่อปี 50 เนี่ยนะมีหลายเรื่อง อย่างเช่นการออกพระราชกฤษฎีกาสำนักงานตำรวจแห่งชาติใหม่เนี่ยนะ พี่ทำเรียบร้อยไปชี้แจงกฤษฎีกาเรียบร้อยสมัครปลดพี่ 29 กุมภาพันธ์กฤษฎีกาตอบมาเมื่อวันที่ 3 มีนา หลังไม่กี่วันเลย พระราชวาทมันยกเลิกหมด คือเก็บใส่ลิ้นชักไว้ ไม่ไปทำอะไรต่อไม่งั้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะเปลี่ยน โฉมหน้าไปกันนี้เยอะแล้ว มันไม่ใช่จุดบอดนะมันเป็นเรื่องของการบริหารของผู้บัญชาที่ไม่ขาดความเป็นนักบริหาร เนี่ยบริหารอย่างนี้มันถึงวุ่นไง ตั้งไม่ได้สักทีเนี่ยตำรวจเนี่ย คนที่จะเป็นรองผู้การเป็นผู้กำกับเป็นสารวัตรเป็นอะไรเนี่ยเขาควรจะเป็นตั้งแต่วันที่1 ตุลา 58ใช่ไหมแล้วสมมุติมาตั้งให้เขาวันที่30เนี่ยทั้งนี้ตั้งแต่1 พฤษภาเลยอ่ะ เขาหายไป6 เดือนแล้ว นะ ยศที่เขาจะได้ตำแหน่งที่เขาจะได้เงินเพิ่มที่เขาจะได้หน้าที่การงานที่เขาได้เกียรติยศศักดิ์ศรีเขา ก็หายตั้ง6 เดือนแล้ว เห็นไหม อย่างเงี้ยแล้วใครรับผิดชอบล่ะ ด้วยการทำงานที่เฮงซวยของผู้บัญชา นะมีคสช.มีหน้าพิเศษทำไมสึกช้ากว่าปกติเขาอีกอะ ไปดูการตั้งทุกปีที่ยังไม่มีคสช.ก็ยังเร็วกว่านี้อีกพอมีแล้วยิ่งยุ่ง ใช่ไหมเพราะมัวแต่คืนความสุขให้กับพวกตัวเองไอ้เนี่ย เหมือนกันจะคืนความสุขให้พวกตัวเองนั่น นะไม่ใช่พวกตัวเองไม่มีสิทธิ์ คือเขาบอกใจเป็นนายกายเป็นบ่าวการทำงานต้องทำด้วยใจ นะถ้าข้าราชการตำรวจข้าราชการทหารข้าราชการพลเรือนที่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้นะ ไม่ได้ตั้งใจทำงานด้วยใจแล้วเนี่ยนะมันไม่มีทางสำเร็จหรอกนะ มันอยู่ที่ขวัญกำลังใจ แล้วก็อุดมการณ์ นะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านบอกว่าผู้ที่เป็นตำรวจ นะแต่ความจริงใช้ได้ทั้งทหารใช้ได้ทั้งตำรวจใช้ได้ข้าราชการพลเรือนทุกเหล่าหมด ผู้ที่เป็นตำรวจจำเป็นจะต้องฝึกฝนตนเองให้แข็งแกร่งอยู่เสมอ ทั้งกำลังความคิดและจิตใจ ถามว่าทุกวันนี้ข้าราชการทั้งหมดเนี่ย ได้พัฒนาตัวเองให้พร้อมแล้วว่าทั้งร่างกายความคิดจิตใจ อาจจะบอก มีการพัฒนาฝึกอบรมอะไรต่างๆมันจะดีไม่ดีหรือไม่ก็แล้วแต่ร่างกายคุณพัฒนาแล้วเปล่า อันนี้ให้คุณวิ่งออกกำลังให้คุณยึดพื้นให้คุณอะไรทำได้หรือเปล่า ผมเป็นผบ.ผมทดสอบหมด รองผบ.ผมก็ให้ออกกำลัง บางคนยึดพื้นได้3 ครั้ง นะรองผบ.บางคนพุงขนาดนี้ นะ เพราะฉะนั้นต้องพัฒนาให้พร้อมทั้งกำลังความคิดจิตใจแล้วไม่แค่นั้นนะท่านบอกต้องให้มากพอ ต้องทำให้มากหรือ3ส่วนนี้ให้มากพอจนกระทั่งเกิดอุดมคติ มากพอมันจะเกิดอุดมคติแล้วจะเกิดความมั่นคงในความคิดอย่างสูงจึงจะสามารถทำงาน ให้ มีประสิทธิภาพได้ถามว่าไอ้เบื้องต้นเนี่ยคุณทำได้หรือยัง นะยังเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้น ผู้บริหารจะต้องเข้าใจเนี่ยในหลวงสอนแล้ว นะคุณต้องเอาตนพระบรมราโชวาทในหลวงเป็นตัวตั้ง แล้วทุกคนต้องบริหารราชการด้วยพัฒนาคนของตัวเองให้พร้อมในเรื่องเหล่านี้นะ ต้องอาศัยเวลาไหมเพราะฉะนั้นทุกวันนี้มันระบบราชการมันแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆถ้าคุณจะฟื้นขึ้นมาเอาในหลวง เป็นตัวตั้งเนี่ยพระบรมราโชวาทเนี่ยแล้วก็ไปทำให้ได้ ปีหนึ่งก็ดีขึ้นเท่านี้2 ปีก็ดีขึ้นต้องใช้เวลาเป็น5 ปี10 ปี20 ปี กว่าจะรื้อฟื้นได้ นะแล้วมาเจอผู้บริหารแกว่งมาแกว่งไปอย่างเงี้ยนะ เป็นไม้หลักปักที่เลนมาอย่างเงี้ย มันไม่มีทางอ่ะถึงบอกยาก นะ อย่างผมจะให้ลูกน้องมีความรู้ผมก็โปรโอกาสให้เขาสอบแข่งขันเป็นนายตำรวจกัน เขาก็พัฒนากันไอ้พอพี่เปิดสอบปริญญาโท ไอ้พวกปริญญาตรีก็อยากจะเรียนปริญญาโทต่อไอ้พวกยังไม่ได้จบปริญญาตรีก็อยากเรียนปริญญาตรีใช่ไหมเพื่อเรียนปริญญาโทต่อมันก็เท่ากับพัฒนาตัวเองไปโดยปริยายใช่ไหมโดยที่หลวงไม่ต้องเสียเงินแต่พอมาปัจจุบันนี้ไม่สนใจ ไม่อะไรทั้งนั้น นะรับแต่ไอ้พวกวุฒิขาดแคลนพรรคพวกตัวเองเนี้ยไม่ใช่มีเฉพาะทหารตำรวจก็มี นะแต่อย่างพี่ไม่เคยนะเอาลูกเข้าลูกพี่มี3 คนนะไม่เคยเอาเข้า ให้ทำมาหากินไปแต่วงสุวรรณเต็มไปหมด นะ คนดีอย่าง ปุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์ลูกเข้าเหมือนกันหมด นะทำไมไม่แบ่งให้ประชาชนเขา เพราะฉะนั้นคุณไปดูนะทหารตำรวจนะกระทรวงอื่นผมไม่ค่อยเห็นนะ ทหารตำรวจเนี่ยนะ มีนามสกุลไอ้ลูกในตำรวจชั้นผู้ใหญ่ลูกนักการเมืองลูกอะไรเยอะแยะไปหมดเลย นะ บางทีลูกนายทหารโอ้โห แต่ทหารมาเฟีย เข้ามาเป็นตำรวจ ในยุคก่อนนะก่อนพี่เป็นผบ.พอไปถึงยุคพี่เป็นผบ.ยังจะขอเป็นสารวัตรอีก เราบอกให้พ่อไอ้เป็นมาเฟียแล้วเองยังจะเอาเป็นสารวัตรอีกเหรอ นะเข้ามาตำรวจนี่เฮียกูไม่เอาปลดออกกระบุญแล้วนะ เอาทุกอย่างนะ แล้วลูกชาวบ้านจะว่าไง ยุคพี่ไม่มีนะ ใจพี่ไม่แบ่งพรรคพวกรุ่นเหล่าสีสถาบัน นะ มาจบจากไหนก็ได้ขอให้มีความรู้ความสามารถ อย่างเอกพลเอกเอกทำไมพี่เชียร์นักเชียร์นาไม่ได้จบนักเรียนในร้อย แต่ก็เป็นคนดีมีความรู้มีความสามารถ เข้าใจไหมแล้วที่สำคัญเขามีความอาวุโสที่สุดด้วยแล้วทำไมไม่ให้เขาเป็น ใช่ไหม จะให้ทั้งทีต้องนู่นออกไปนอกหน่วยเหรอ มันไม่ถูก งั้นคุณไปยุทธคุณเป็นผบ.ทบ.ไปทำไมล่ะ ใช่ไหมคุณไม่ออกไปเป็นปลัดกระทรวงคมนาคมเป็นผู้อำนวยการข่าวกรองไปล่ะ ใช่ไหม คุณต้องเห็นใจคนอื่นกันบ้าง นะ คืนความสุขนะคุณคืนให้พวกคุณทั้งนั้นน่ะ นะ อย่ายศพวกใคร พวกพัชรวาท ใช่ไหมรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย นะเขาก็จะมีการกระจายอำนาจ ไม่เหมือนรัฐบาลเผด็จการอย่างปัจจุบันนี้ก็จะรวบอำนาจอะไรต่ออะไรไว้ที่ตัวเองจะคืนความสุขให้ประชาชนไม่ประชาชนไม่ค่อยได้รับละมีแต่พวกตัวเองได้รับทั้งนั้นนะคืนความสุขให้ตัวเอง นะอย่างตอนนี้ก็ปรีชาน้องคุณประยุทธ์เป็นไงคืนความสุขให้ลูกตัวเอง นะแต่งตั้งไปเป็น นายทหารซะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
นะหรือแม้กระทั่งปปช.นะก็ยัดวัชรพลมาเป็นปปช.ให้เป็นประธานปปช.แล้วก็จะมาถอนฟ้องพัชรวาทเนี่ยตกลงเนี่ยคสช.เข้ามาคืนความสุขให้พวกตัวเองใช่ไหม ใช่ไหม
ครับ
ซึ่งมันไม่ถูกต้องหรอกนะ ถ้าใครไปทำงานภาคใต้เนี่ยนะ เป็นประจำอย่างน้อย1 ปีขึ้นไป นะก็ให้ได้อายุราชการทวีคูณและอายุราชการทวีคูณมาใช้ประโยชน์ในการแต่งตั้งได้มันจึงให้ทำให้เจ้าศรีวราเนี่ยไปโกงพี่ยังยืนยันทุกวันนี้ว่าโกง นะ ถ้าแน่จริงก็ให้มาฟ้องพี่ที่ไอ้ได้รับการเยียวยาไปเนี่ยจากผู้จัดการนครบาลไปเป็นรองผบ.เนี่ยโกงทั้งนั้น นะเพราะมีลูกพี่ เหมือนกันสันดานเหมือนกัน นะเพราะมีลูกพี่เป็นคนสั่งให้โกง เข้าใจไหม
ครับ
ตอนนั้นลูกพี่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะ
ครับ
ข้าราชการตำรวจอื่นใครทหารเกินถ้าไม่ใช่พวกก็ไม่ได้ความสุข นะ ต้องพวกตัวเองนั้นบริหารอย่างนี้มันถึงวุ่นไง ตั้งไม่ได้สักทีเนี่ย ด้วยการทำงานที่เฮงซวยของผู้บัญชา นะมีคสช.มีหน้าพิเศษทำไมสึกช้ากว่าปกติเขาอีกอะ ไปดูการตั้งทุกปีที่ยังไม่มีคสช.ก็ยังเร็วกว่านี้อีกพอมีแล้วยิ่งยุ่ง ใช่ไหมเพราะมัวแต่คืนความสุขให้กับพวกตัวเองไอ้เนี่ย เหมือนกันจะคืนความสุขให้พวกตัวเองนั่นน่ะ มีการวิ่งเต้นโยกย้ายเสียเงินเสียทองไหมพูดโดยไม่ต้องบันทึกไม่ต้องมีอะไรเขาจะกล้าตอบกล้าตอบกล้าตอบแล้วคุณก็ไปมวลไปบริหารแก้ไขปัญหาเอาสินะแต่นี่อย่ามาบอกเอาหลักฐาน โธ่ไม่ใช่เซ็นลูกเข้ารับราชการอย่างนี้มันไม่ได้เอาเงินแน่ อย่างปรีชาเซ็นใน ชื่ออะไรนะ ยังแขวนตุ้มหูเลยเสือกไปเป็นทหาร นะ อย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยไม่เสียเงินแน่ นะแล้วที่สำคัญเขามีความอาวุโสที่สุดด้วยแล้วทำไมไม่ให้เขาเป็น ใช่ไหม จะให้ทั้งทีต้องนู่นออกไปนอกหน่วยเหรอ มันไม่ถูก งั้นคุณไปยุทธคุณเป็นผบ.ทบ.ไปทำไมล่ะ ใช่ไหมคุณไม่ออกไปเป็นปลัดกระทรวงคมนาคมเป็นผู้อำนวยการข่าวกรองไปล่ะ ใช่ไหม คุณต้องเห็นใจคนอื่นกันบ้าง นะ คืนความสุขนะคุณคืนให้พวกคุณทั้งนั้นน่ะ นะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านบอกว่าผู้ที่เป็นตำรวจ จำเป็นจะต้องฝึกฝนตนเองให้แข็งแกร่งอยู่เสมอ ทั้งกำลังความคิดและจิตใจ ให้มากพอจนกระทั่งเกิดอุดมคติ จะเกิดความมั่นคงในความคิดอย่างสูงจึงจะสามารถทำงานให้ มีประสิทธิภาพได้